สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า หมอปลาน้องน้ำฟ้าของข้าใครอย่าแตะ เรื่องขอรับบริจาคสร้างพญานาค หมอปลาขอร้องแล้วว่าไม่ต้องรับบริจาค ให้ทำไปตามกำลังทรัพย์ที่มี หมอปลาบอกว่าที่บ้านเขา รักษาคนที่มาอยู่มากินกว่า100ชีวิต ฟรีหมด เขาไม่เคยขอรับบริจาค แต่ลุงไม่ฟังบอกพวก FC ไว้ก่อน เรื่องนี้ถ้ามีปัญหาห้ามเอาชื่อหมอปลา กับคุณน้ำฟ้าไปยุ่งเด็ดขาด คนเขาผ่านอะไรมาเยอะ เตือนก็ให้ฟังเขาสิ ก็ฟังเขาบ้าง คิดแต่จะเอาชนะ เดี๋ยวก็พังหรอก นะจ๊ะจะบอกให้ ตอนเดินหมากผิดอาจพลาดได้ คดียังไม่จบ มีพันธมิตร ดีกว่ามีศัตรู ยกตัวอย่างสมมุติเหตุข้อพิพาทของพันธมิตรลุงพล แฮชแท็ก เลี่ยงข้อพิพาทอย่างไรดี จึงจะถนอมน้ำใจทุกฝ่าย อย่าเพิ่งนึกถึงภาพอนาคต นึกถึงตัวเราเอง ในเมื่อวานก็พอ เรื่องเล็กของคุณ แต่อาจเป็นเรื่องใหญ่ของใคร ค่อยๆเคลียร์กันหลังบ้านนะคะ ดีที่สุด ถ้ารู้จักถอย ปัญหาก็ไม่ลาม ไม่ผิด ก็ง้อได้ ไม่ผิดก็ขอโทษได้ ถ้ายังคิดจะถนอมน้ำใจกัน ยิ่งสนิท ยิ่งต้องเกรงใจ และระวังคำพูด การให้อภัยเป็นเรื่องง่าย แต่จะให้รู้สึกดีเหมือนเดิมนั้น ยาก แต่ต้องอภัย อย่างน้อย คนที่เบาใจได้ก็คือเรา อ่อนโยนถึงจะชนะ อ่อนน้อมถึงจะครองใจคนได้ ลุงพลเริ่มได้รับความเห็นใจ ความสงสาร ตั้งแต่ที่แม่น้อง ออกรายการจอมขวัญ สาดกระสุน ช้ำสนับใส่ลุงอย่างไร้หลักฐาน จากจุดแตกหักนั้น ก็เริ่มมีสายธารความห่วงใยหลั่งไหล ไปหาลุงอย่างสวนทางแม่ แต่คนที่ทำให้ น้ำหนักความน่าเชื่อถือของลุงเพิ่มขึ้น ก็คือหมอปลา ทั้งในโซเชียล และประชาชนที่ติดตามคดีทางบ้าน รับรู้ได้จาก ที่มีคนดัง ลุกขึ้นมายืนหนึ่ง ยืนเคียงข้าง เข้าช่วยเหลือ โดยที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทน เพราะตอนนั้นลุงยังลำบากมาก ฝาบ้านยังไม่มีเลย แอดเคยช่วยเขียนให้กำลังใจถึงเรื่องนี้ด้วย เพราะซึ้งใจแทน จากความน่าเห็นใจ มาสู่ความน่าเชื่อถือ จนมาสู่เส้นทางมายา งานร้องเพลง โชว์ตัว เดินแบบ สัมภาษณ์รายการต่างๆ ก็มีกระแส และชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ต่อเนื่องกันมา ส่วนหนึ่งมาจากพรสวรรค์ ในด้านร้องเพลง และกิริยาวาจา การวางตัวที่ดีของลุง และได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่หลายๆคน จนเกิดกระแสเหล่ายูทูบเบอร์ที่มาคอยติดตามสถานการณ์ชีวิตลุงพล ให้บรรดา FC ได้ติดตามรับชมกัน หลังน้องไอซ์กลับไปแล้ว น้องไอซ์ได้รับฉายาลูกคนโต เพราะดูน่ารัก และเอ็นดู และรักใคร ดูแลใจกันมาตลอด ทั้งนี้ความสำเร็จส่วนหนึ่งในวงการมายา ที่ช่วงแรกมีกระแสแอนตี้ ว่าอยากให้ลุงกลับไปมีวิถีชีวิตแบบพอเพียง กระแสนั้นส่วนหนึ่ง ส่วนมากมาจากพี่อุ๊บ วิริยะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นเข้ามาด้วยเหตุผลไหน แต่ใจต้องมาบ้างอยู่แล้ว ไม่ว่าเพื่อนกันฉันประโยชน์หรืออะไร แต่ลงท้ายด้วยความผูกพันแน่นอน เหมือนน้องไอซ์ที่ตามคดีน้อง เคียงข้างเกาะติดบ้านลุง ทุกวัน อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย อัธยาศัยดี อ่อนน้อม ยิ้มแย้มเป็นกันเอง จนเกิดกระแส FC น้องไอซ์ไปด้วย ความผูกพันนั้น ก็เกิดขึ้น และสานต่อมาเรื่อยๆเช่นกัน นี่คือบรรดากัลยาณมิตรของลุงส่วนหนึ่ง ความเห็นส่วนตัว Q&A ถามตอบ 1. ถ้าสมมุติพี่อุ๊บกับน้องไอซ์มีปัญหากัน แล้วลุงจำเป็นต้องเลือกข้างไหม ตอบว่าไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง จนถูกแบ่งข้างให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งร้าวฉานมากขึ้นไปอีก ตัวกลางอย่างลุงประนีประนอมได้ ถ้าจะทำ หรือหากฉลาดวางแผนป้องกันความแตกแยก อุดรอยรั่วรอยร้าว เพราะถ้าร้าวแล้ว มันจะแตกเป็นแนวยาวมากขึ้น ผลเสียจะเกิดกับตัวเอง คนฉลาด ถ้าปัญหามาจะเน้นแก้ ไม่ใช่เพิ่มปัญหา ทำให้มันดูยิ่งดูแย่ 2. ถ้าเกิดเหตุการณ์พาดพิงกันระหว่างพี่อุ๊บกับน้องไอซ์ลุงควรทำอย่างไร เช่น พี่อุ๊บพาดพิงน้องไอซ์เชิงไม่พอใจ เพราะน้องไอซ์ล้ำเส้นธุรกิจอย่างไม่ตั้งใจ และทำให้เสียเวลางานพี่อุ๊บ ตอบว่าหาทางปราณีประนอม หากเป็นเรื่องธุรกิจ ให้จัดสรรให้ลงตัว โดยไม่ทับซ้อน และเป็นคนกลาง ขอโทษน้องไอซ์แทนพี่อุ๊บ แล้วก็ต้องขอโทษพี่อุ๊บแทนน้องไอซ์ ที่เผลอล้ำเส้นบางอย่างไป พร้อมขอความร่วมมือทุกฝ่าย ไม่โพสต์พาดพิง บั่นทอนกัน ถ้าเดินหมากแบบชาญฉลาด จะบอกพี่อุ๊บว่า น้องไม่ได้ตั้งใจ ฝากขอโทษมาและบอกไอว่า พี่ขอโทษแทนน้องไปนะ เพราะเขาก็เป็นผู้ใหญ่ และเราทำให้เขาเสียเวลางาน พี่ก็มีส่วนผิด กำลังจะไปขอโทษเขาเป็นการส่วนตัว ส่วนไอซ์จะโทรหาพี่เขาก็ได้นะ วงเล็บ ไอซ์เป็นสื่อ และอ่อนน้อม ถ้าลุงเปิดประโยคแบบนี้มา น้องน่าจะทำตาม แล้วท้ายสุดพี่อุ๊บ ก็จะขอโทษกลับด้วยเช่นกันที่พาดพิง ตามนิสัยพี่เขางอนง่าย เคลียร์ได้ 3. ถ้าลุงเกิดเข้าข้างไอซ์โดยคิดแทนน้องแบบไม่ถามความเห็น และหันไป ปรปักษ์โกรธกับพี่อุ๊บแทน ทะเลาะ ตอบโต้กับพี่อุ๊บแทน ตอบ เป็นการเดินหมากที่จะส่งผลเสียกับทุกคน แค่เพราะ เข้าใจว่าความรักความผูกพันต้องมาก่อน เพราะถ้ารักไอซ์ ต้องไม่สร้างปัญหาให้เขา น้องเขายังทำหน้าที่สื่อมวลชน ไม่ควรมาเป็นข่าวเสียเอง และเสียพันธมิตร ทางธุรกิจ กัลยาณมิตร และผู้มีพระคุณไปหนึ่งคน ซึ่งจะส่งผล ซึ่งเป็นลูกโซ่ จะมีคนที่สอง คนที่สามตามมาแน่นอน และบั่นทอน ดิสเครดิต และภาพลักษณ์ตัวเองอย่างเลี่ยงไม่ได้ 4. ถ้าเกิดลุงลั้น X2 เช่น หมอปลามาเตือนส่วนตัวให้ขอโทษพี่อุ๊บ หรือเคลียร์กันให้เร็วที่สุด แต่ลุงปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ไม่ทำตาม ไม่ตอบ และยังคงเดินหน้า ตัดเยื่อใยด้วยการยกเลิกงานทั้งหมด และคืนเงินมัดจ อันนี้จะเหนื่อยใจแทนคนแนะนำนะ ตักเตือนซึ่งนับเป็นผู้มีพระคุณคนแรกด้วย การขัดแย้งดื้อรั้นแบบตะเบงผู้ใหญ่ จะส่งผลเสียอื่นๆตามมาแน่นอน เพราะถ้าเตือนแล้วไม่ฟัง มันไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องทน อบรม และได้ก้อนหินเขวี้ยงกลับมาแทนคำตอบคำขอบคุณ 5. ถ้าต่อไปหมอปลาคุณน้ำฟ้า ถอยไปคอยดูอยู่ห่างๆแบบไม่ขอเตือนแล้ว ก็ต้องยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือการรับผิดชอบของสิ่งที่ทำไป บางครั้งเจตนาที่ดีก็มาในรูปของการติติง แนะนำแบบดัดนิสัยไม่ใช่ต้องยอมเรื่อยไปจนขาดความเกรงใจ วงเล็บลุงขอโทษได้ทุกคนอภัยได้แต่ความรู้สึกดีๆคงไม่กลับมาเหมือนเดิมแต่ควรทำ #ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกหรือใครไม่ผิด แต่มีวิธีเอาตัวรอดและจบข้อพิพาทได้ง่ายๆ ถ้าไม่ใช้อารมณ์และต่างขอโทษกันอย่างน้อยก็เคยรักและเอ็นดูกันมาก่อน จะเลือกเป็นน้ำชนะอย่างฉลาด หรือจะก้าวพลาดเพราะใช้อารมณ์ นึกภาพตัวเองในวันวานหรือวันแรกแล้วเป็นได้แบบนั้นเสมอต้นเสมอปลายก็พอ คนอ่อนน้อมย่อมครองใจคน ทุกก้าวที่เดินล้วนมีผลกับกระแสแอนตี้ ที่จะเพิ่มสมทบขึ้นมา อย่างนับไม่ถ้วน ทั้งจาก FC อีกฝ่ายและฝ่ายตัวเองสิ่งที่น่ากังวลก็คือใจคน รักได้ก็เกลียดได้ ทำให้คนหมั่นไส้ มันง่ายกว่าทำให้ใครมารัก ปลอ 3สิ่งที่เสียไปแล้วเรียกกลับมาไม่ได้คือคำพูดเวลาและโอกาส หากยังเดินอยู่บนเส้นด้ายในคดีทางที่ดีอย่ารับน้ำหนักมาเพิ่มให้เดินลำบาก หรือให้เชือกมันขาดต้องเดินให้ดีเดินอย่างระมัดระวัง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หากเรียนรู้ที่จะแก้ไขอะไร ก็ไม่สายเกินไป หากใครติดตามกันมาจะรู้ว่าแทบไม่เคยเขียนแนะนำติติงลุงแต่เคยเขียนให้กำลังใจ ให้คนมารักกันและเข้าใจบ้าง นอกนั้นเน้นติดตามวิเคราะห์คดีให้มีความยุติธรรมซึ่งทุกคนก็เขียนตามความรู้สึกจริงๆดังนั้นเปิดใจให้กว้างจะรู้ว่าความหวังดีมีหลายรูปแบบที่จำเป็นต้องส่งให้ถึงเพื่อรับมือกับเกมที่ยังคงดำเนินอยู่เพราะคดียังไม่จบ ทุกคนมีโอกาสได้รับความชื่นชมและโดนวิจารณ์ครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็ได้มีชาวโซเชียลให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น หากยังเดินอยู่บนเส้นด้าย ในคดี ทางที่ดีอย่ารับน้ำหนักมาเพิ่มให้เดินลำบาก หรือให้เชือกมันขาดเลยค่ะคนถัดไปบอกว่าคิดว่าลุงคงไม่ชอบงานแนวคุณอุ๊บ ทำแล้วไม่แฮปปี้ลุงก็ไม่อยากฝืนทำต่อไปค่ะ ถูกทุกข้อเลยค่ะเห็นด้วยค่ะทุกข้อเลยค่ะ ช่างเรียบร้อยเรียบเรียงได้ชัดเจน คนหากรู้คุณค่า ของคนที่ช่วยเหลือในยามลำบากมีแต่คนให้ใจพฤติกรรมบ่งบอกได้หลายอย่างยังไม่สายที่จะขอโทษนึกถึงวันที่ไม่มีใครทุกน้ำใจนั้นมีค่า อย่าหาทำเลย อย่าทะนงตน ว่าตนถูกอย่าทะนงตน ว่าคนอื่นผิด อย่าหลงตน ว่าคนมาเกราะกระแส ถ้าเขาสวนกลับว่าตนแหละอาศัยกระแส จะทำยังไงอย่าหาทำคำขอโทษเอ่ยออกมาน่ะมันง่ายกว่าที่จะไปขอร้องเขาทีหลังนะจ๊ะ คนถัดไปบอกว่าส่วนตัวมองว่าลุงพลเป็นคนที่โอนอ่อนผ่อนตามมีนิสัยที่นอบน้อมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แกคงโทรไปขอโทษขออภัยพี่อุ๊บในเรื่องที่ผิดพลาดไป ซึ่งแกเองคงจะไม่เจตนาจะให้มันเกิดขึ้นเรื่องที่จะทำให้เกิดปัญหาบานปลายนั้นลุงแกคงต้องรีบเคลียร์ให้จบส่วนน้องไอซ์เองก็ทำงานด้านสื่อหากจะผิดพลาดไป น้องก็คงต้องโทรขอโทษพี่อุ๊บแน่นอนค่ะ ส่วนพี่อุ๊บแกออกแนวไม่พอใจ ไม่ถูกใจอะไร แกจะโพสต์ว่าแบบตรงๆไม่สนหน้าพระอินทร์พระพรหมน้อยใจเก่งแต่ออกแนวโกรธง่ายหายไว ครั้งแรกน้อยใจลุงเรื่องที่หมอปลา พาลุงไปฟ้องลุงอาจ โดยไม่ปรึกษาแก และลุงได้ขอโทษสวมกอดแก เรื่องเลยจบ ครั้งที่สองโพสต์ด่าปิ๋มเรื่องจ้างงานเป็นพรีเซนเตอร์ ครั้งนี้ก็งอนลุงป้า เรื่องน้องไอซ์เรื่องมันจะบานปลายก็ตรงที่ป้าโพสต์ตอบโต้เบาๆแต่ก็มองว่าไม่น่าทำมันเหมือนจะเพิ่ม เชื้อไฟให้ลุกโชนเข้าไปอีกขอให้เรื่องราวต่างๆผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะขอบคุณค่ะ